นะครับต้นยางพารานะครับ ที่มี อาการตายนึ่งนะครับ กับผมผู้ที่คุณนะครับผู้การจังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยมาทดสอบพื้นที่ของท่านวิรศักดิ์นะครับร้านวิรศักดิ์การเกษตรนะครับอำเภอเซกา
นี่ก็ห้อยผมเจาะได้พอนี่มันบ่ออก
นี่ครับ
นี่ก็ห้อยผมเจาะคือกัน มันบ่ออก
อ๋อนี่คือรอยเจาะทั้งหมดนะพี่นะ
ครับ นี่รอยผมเจาะแล้วมันไม่ออกผมไม่ได้กรีด
ครับ
คือตรงนี้ก็เจาะ ดูแล้วไม่มีน้ำยาง
โอเคอันนี้ถือว่า
ถือว่าโอเคครับใช้ได้
ใช้ได้เลยเนาะเพราะว่าของเรานี่แหละของเราเป็นนวัตกรรม
สุดยอดครับ ครับ
ให้พืชไปสร้างน้ำยางได้เลยให้เปลือกสร้างน้ำยางได้เลยนะครับเป็นนวัตกรรมนาโนเซรั่มนะครับพี่
ครับ
โอเควันนี้พี่กรีดได้เลยนะ
ครับ
<laughs> โอเคนะพี่พอ
ครับ
ถือว่าในระดับนี้คือว่าพอใจไหมถ้าคนกรีดเนี่ย
พอใจครับ
โอเค <laughs> ครับ
คือมันบ่มีเลยพอมันแตกออกพุ่นหมดเลยอย่าง มองข้างล่างบ่มีเลย
อ๋อนี่ไงที่รอยสอย
ครับ
สอยก็ยังไม่มีใช่ไหมพี่
ครับสวยก็ยังไม่มี
<laughs> สอยก็ยังไม่มีนะพี่นะ
ครับ
โอเคนี่ครับเนี่ย40 นาทีนะครับเนี่ย
เจาะข้างล่างเจาะดูแล้วก็ไม่มีนี่เจาะ ผมเจาะรอบต้นเลย
ไม่ตรงนี้มีแต่รอยเจาะรอยกรีดทั้งนั้นเลยนี่
ครับมีแต่รอยเจาะนี่ก็ตรงนี้ก็เจาะ
ครับ
ดูแล้วไม่มีน้ำยาง
โอเค
ก็เลยทิ้งไว้ เลย
นี่ก็เลยรอให้มันมามี
ครับ นี่
โอเค
มาขีดตัวนี้ขีดตัวนี้ ก็ไหลดี
อันนี้เห็นชัดเลยนะนี่เนาะ
ครับ ครับ ถ้าไหลแบบนี้โอ้โหทั้งคืนนี่ ล้น
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากเลยพี่ของเราเป็นออร์แกนิกเด้อไม่ต้องห่วงโอเคครับผม
ครับผมครับ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ